สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ วันนี้ช่องหนุ่มพระบ้านมาเหมานะพี่นะ มาแล้วนะครับ วันนี้ก็ได้ของเข้ามาใหม่หนึ่งชุดนะพี่นะ ชมชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนยังไงพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ ผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะพี่นะ แอดไว้ได้เลยนะครับ หรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกเป็น ไลน์แอดนะครับ ก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์แอดจะมีไว้สำหรับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มาลงนะพี่นะ ผมก็จะแจ้งเตือนพี่ๆผ่าน ไลน์แอดก่อนเลยนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับนะก็มีหลากหลายราคานะครับ ลองชมกันดูนะพี่นะ ชมชอบชิ้นไหนยังไงเดี๋ยวทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะพี่นะ พี่ทักไลน์มาได้เลยเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ชมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มชิ้นแรกกันเลยนะพี่นะวันนี้นะครับ ชิ้นแรกวันนี้ครับผมนะเป็นรูปหล่อครับนี่ฮะ องค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเอมนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเอมโขทัยนะพี่นะนี่ฮะ รุ่นแรกเลยนะครับเนาะเนื้อสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าสักครู่นะพี่นะปรับให้อ่าจะได้มองกันชัดๆนะครับ นี่เลยนะครับ อ่าเก่าสวยหล่อสวยๆแบบนี้นะฮะรายการแรกรายการที่หนึ่งนะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สองครับ เป็นเหรียญนะฮะเป็นเหรียญโบสถ์ลั่นนะพี่นะเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะพี่นะนี่ครับ หลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะครับ เขาเรียกอ่ารุ่นโบสถ์ลั่นใช่ไหมพี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะเหรียญนี้นะครับเหรียญเก่านะฮะ ได้มาแบบนี้ไปแบบนี้นะพี่นะรายการที่สองนะครับสี่ร้อยบาท อยากได้ภาพเพิ่มเติมนิ่งๆก็ทักมาได้เลยนะฮะรายการต่อไปนะครับรายการที่สามครับ เป็นเหรียญนะครับนะชิ้นนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะฮะเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับด้านหน้าเนี่ยมีอะไรนะเขาเป็นอะไรนะพิเศษนะครับเขียนตรงนี้นะพิเศษนะครับ อ่าตามนี้นะพี่นะ เหรียญนพเก้าอะไรเนี่ยนะผมก็จำปีไม่ได้นะครับว่านวสองเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับได้มาพร้อมเลี่ยมเลนเก่าๆแบบนี้นะฮะ ลองดูนะพี่นะดูชอบจัดได้พี่เอาสี่ร้อยบาทนะครับ รายการที่สามนะครับสี่ร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่สี่ครับ อ่ะชิ้นนี้นะครับนะเป็นพระสมเด็จนะครับนะพระสมเด็จนะครับ องค์นี้เป็นวัดเกตนะพี่นะ เนื้อหาสวยๆนะครับ เนื้อเหลืองๆสวยๆแบบนี้นะพี่นะ รายการที่สี่นะครับ เอาไปสี่ร้อยบาทนะพี่นะแบบนี้นะครับ เนี่ยสวยๆแบบนี้นะพี่นะเอาสี่ร้อยนะครับรายการต่อไปนะครับรายการที่ห้าครับ องค์นี้เป็นพระนาคปกนะฮะนาคปกวัดปืนนะครับนะลพบุรี นี่ครับเนื้อสวยมากพี่คราบเดิมๆเลยฮะ เนื้อสวยๆคราบเดิมๆนะพี่นะสนิมเดิมๆนะครับ นี่ครับตามนี้เลยนะพี่นะพื้นผิวนะฮะผิวพระสวยมากนะครับแล้วก็นี่ผมซูมให้ดูสนิมนะครับ สวยนะพี่นะพระสมบูรณ์นะครับองค์นี้ อ่าลองดูนะพี่นะชอบก็จัดไปนะครับ รายการที่ห้านะพี่นะเอาไปห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่หกครับ แม่นางกวักครับผม องค์นี้เป็นแม่นางกวักนะฮะเป็นเนื้อผงนะครับนะเป็นเนื้อผงลงทองนะพี่นะนี่ครับ หลวงพ่อเต๋นะพี่นะองค์นี้นะฮะหลวงพ่อเต๋คงทองนะครับ เนื้อผงนะพี่นะ เก่านะเห็นแบบนี้นะครับนะเก่านะพี่นะเนี่ยได้มาแบบนี้เลยนะครับเป็นแม่นางกวักหลวงพ่อเต๋นะพี่นะ อ่ะใครสายนี้นะพี่นะใครชอบเครื่องรางสายนี้เก็บได้เก็บนะครับรายการที่หกนะครับ เอาห้าร้อยนะพี่นะเอาห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดครับ พระอุปคุตนะฮะหน้าตะกแตนนะพี่นะอุปคุตหน้าตะกแตนนะครับ องค์นี้สำริดเงินนะพี่นะสำริดเงินจ๋าๆเลยนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับ นี่ฮะเก่าสวยนะพี่นะเก่าสวยนะครับเบาๆนะพี่นะวันนี้เอาไปห้าร้อยบาทครับ รายการที่เจ็ดนะครับห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ รายการที่แปดครับ นี่ครับ สวยมากครับ องค์นี้เป็นพระพิฆเนศนะพี่นะ พระพิฆเนศนะครับ อืม ไม่แน่ใจเขาเรียกปางอะไรนะพี่นะ แบบนี้นะ นั่งแบบนี้ นั่งสบายสบายแบบนี้นะ อะไรนะ เสวยสุขหรือเปล่า ใช่ไหมครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะใช่นะฮะ ได้มาแบบนี้นะพี่นะ เนื้อเป็นโลหะผสมนะครับ เป็นโลหะผสมนะฮะ อ่า สวยนะพี่นะ ขนาดตั้งบูชาได้นะครับ ตั้งบูชาได้ ตั้งหน้ารถได้นะ แบบนี้นะฮะ ตั้งหน้ารถ ตั้งบนหิ้งได้เลยนะครับ อ่ะ สวยๆ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากเกินไปนะพี่นะ นี่ครับ โอ้ ดู ดูดีนะพี่นะ เนี่ย หน้าตาติดคมชัดเลยนะครับ รายการที่แปดนะครับ อ่ะ วันนี้เอาเบาๆแล้วกันเนาะ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ เนี่ย อ่ะ สวยๆแบบนี้นะพี่นะ ดูชอบก็จัดได้เลยนะครับ เอาห้าร้อยนะ รายการต่อไปนะครับ รายการที่เก้าครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะ หลวงปู่ทวดนะฮะ หลวงปู่ทวดหลังหนังสือนะพี่นะ อ่า บล็อกอะไรนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเนาะ เนี่ยมีเส้นคู่วิ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วสีทองสวยๆทั้งองค์เลยนะฮะ น่าจะอาบทองหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ เขาเรียกอะไร เปียกทองใช่ไหมฮะ เจ้าของเขาน่าจะไปเปียกทองมาหรือเปล่านะครับ ได้มาแบบนี้นะพี่นะ เอาไปแบบนี้เลยนะครับ รายการที่เก้านะครับ เอาห้าร้อยบาทนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบครับ องค์นี้เป็นพระกิ่งนะพี่นะ พระกิ่งนะครับ ได้มาพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะ เป็นเลี่ยมเลนนะพี่นะ เลี่ยมเลนเก่าๆแบบนี้นะครับ ผมดูหน้านะครับเนาะ น่าจะเป็นวัดบวรนะครับ น่าจะเป็นวัดบวรนะ นี่ฮะ สภาพก็มีผ่านการใช้งานนะครับเนาะ ก็ดูสวยนะครับนะ ดูสวยดีนะฮะ พระเรียบร้อยทรงสวยนะครับ มองไม่เห็นตรงด้านล่างนะพี่นะ ตรงก้นนะครับ อ่ะ ก็เอาตามนี้แล้วกันนะพี่นะ ใครรู้ที่ดูชอบก็จัดได้เลยนะครับ เอาห้าร้อยบาทพอพี่นะฮะ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบเอ็ดครับ ขออนุญาตซูมนิดนึงแล้วกันนะองค์นี้นะฮะรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ พระองค์นี้เป็นพระอ่าหลวงพ่อเงินนะครับนะหลวงพ่อเงินขี้ตานะครับ ขี้ตานะครับแล้วเนื้อเป็นเนื้อสำริดเงินนะพี่นะเนื้อออกไปทางสำริดเงินนะครับนี่ฮะพระดูสวยมากนะพี่นะเก่าแล้วก็ย่นนะครับเห็นไหมฮะ รอยบล็อกประกบเนี่ยเก็บค่อนข้างดีนะพี่นะเก็บค่อนข้างดีละเอียดนะครับแต่ว่าเนี่ยก็จะมีรอยขอบแตกนะครับอาจจะเกิดจากพวกรอยปิ้นเทียนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับนะพระหล่อโบราณนะครับองค์นี้สำริดแก่เงินนะพี่นะนี่ครับ ก้นสวยมากฮะ เห็นไหมครับ ก็ตามนี้แล้วกันนะพี่นะดูให้ชอบนะครับดูชอบจัดได้เลยนะผมเอาห้าร้อยบาทพี่นะครับเอาไปห้าร้อยบาทนะฮะวันนี้นะเบาๆเลยนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่สิบสองครับ อ่ะอันนี้มาแล้วนะฮะตามทุนหน่อยนะพี่นะชิ้นนี้นะครับตอนซื้อมานี่คือฟิตจัดเลยนะฮะชอบความเก่านะพี่นะอ่าชิ้นนี้นะครับนะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับนะเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับอ่าเลี่ยมเก่าเลี่ยมเดิมมาแบบนี้นะพี่นะแล้วก็เนี่ยมันมีรอยถักเชือกคล้องนะครับซึ่งอันนี้ ต้องบอกว่ามันก็เก่านะพี่นะได้ที่เลยนะฮะเห็นไหมครับ เนี่ยดูเลี่ยมดิเลี่ยมนี้แตกลั่นแล้วนะครับเนาะคือเขาเรียกลั่นอะไรนะแตกลายงาในพลาสติกนะครับเนาะ อ่าได้มาแบบนี้นะพี่นะไปแบบนี้แหละนะครับชิ้นนี้รายการที่สิบสองนะพี่นะผมขออนุญาตเปิดไว้เจ็ดร้อยบาทแล้วกันนะฮะเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ นี่ดูเนื้อนะพี่นะเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ เนี่ยเต่ามหาอ่าเขาเรียกอะไรนะเต่ามหาลาภใช่ไหมแบบนี้ อ่าสวยๆดูเนื้อหาครับพี่เนื้อดีมากฮะ เก่าๆแบบนี้นะครับเนาะอ่าดูชอบจัดไปนะพี่นะเอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ รายการที่สิบสองนะฮะต่อไปนะครับรายการที่สิบสามครับผม นี่ครับได้มาเมื่อเช้าเลยนะฮะ ตั้งหิ้งมาเลยนะครับเป็นพระนารายณ์นะพี่นะองค์นี้เป็นพระนารายณ์พันกรนะครับอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะเจ้าของเขาบอกว่าเป็นพระนารายณ์พันกร ปาง อะไรนะปราบมารนะครับ ผมตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเรียกปราบมารนะฮะเนี่ยผมมาดูรายละเอียดนะครับตรงที่ยืนนะพี่นะตรงที่ยืนนะครับอ่ะตรงเท้าเนี่ยตรงที่ยืนเนี่ยเหมือนมีอะไรโดนเหยียบอยู่เห็นไหมครับ เนี่ยตรงเนี้ยผมก็เพิ่งเห็นรายละเอียดนะครับเนาะ เห็นไหมฮะ เขาบอกเป็นปราบมารนะเราก็ลังมองอยู่พักนึงเลยนะครับเนาะอ่ะก็ตามนี้นะครับนะพระเป็นเนื้อ ผมดูแล้วน่าจะแก่ทองนะครับเนาะอาจจะเป็นพวกทองดอกบวบหรือว่าทองอะไรนะ สำริดทองอะไรเงี้ยครับเนาะเนี่ยผมดูตามเนี้ยเกล็ดทองเขาขึ้นนะครับเนาะพวกนี้ อ่ะตามนี้นะพี่นะ เป็นพระนารายณ์พันกรนะครับ ปราบมารหรือพิชิตมารหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็บอกผมอยู่เมื่อเช้านะผมลืมไปแล้วนะครับ อ่าได้มาแบบนี้ไปแบบนี้เลยแล้วกันนะครับ อ่าทรงค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับเนาะผมยังไม่ได้วัดเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวัดเลยแล้วกันนะฮะอ่าไม้บรรทัดอยู่ใกล้ๆพอดีนะพี่นะ สูงสามนิ้วนะครับ สูงสามนิ้วนะฮะตั้งได้นะพี่นะผมลองตั้งละเนี่ยเพราะว่าตอนที่ไปได้มาเขาก็ตั้งอยู่แบบนี้แหละนะครับ อ่ะเอาตามนี้นะพี่นะ รายการที่สิบสามนะครับ พระนารายณ์พันกรนะฮะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะพี่นะนี่นะครับ แบบนี้เอาไปเจ็ดร้อยครับ ดูชอบจัดได้เลยนะพี่นะ รายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบสี่ครับผม นะเมื่อกี้ว่าจะเอาออกแล้วก็จะดูภาพรวมๆก่อนแล้วกันเนาะนี่ฮะ ชิ้นนี้นะครับนะเป็น <coughs> พระท่ากระดานหูช้างนะพี่นะท่ากระดานหูช้างองค์นี้ก็เพิ่งได้มานะครับ นี่ครับ สนิมแดงสวยมากฮะ หน้าตาติดชัดนะพี่นะ องค์นี้ไม่มีปิดทองนะครับ แล้วเนื้อหาก็ ค่อนข้างที่จะสวยนะพี่นะ มันไม่ได้แดงแบบ เขาเรียกแดงอะไร แดงแดงเป็นปื้นนะฮะอันนี้เขาแดงแบบเลื่อๆนะพี่นะ ขึ้นตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างนะครับ คืออาจจะเกิดจากแบบแดงอาจจะยังไม่นานพอหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าผมได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะอ่ะเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ พระนอกจากจะเนื้อหาดีแล้วนะ องค์นี้คือหน้าตาติดชัดนะครับ เห็นชัดเจนเลยนะฮะ อ่ะเอาตามชอบนะพี่นะ เอาตามชอบนะครับ ดูชอบก็จัดนะฮะ รายการที่สิบสี่นะครับ พระท่ากระดานหูช้างนะครับ อ่า พิมพ์ใหญ่ๆ องค์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนี้เป็นพิมพ์พระโบราณไปแล้วนะพี่นะ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะหาอาหารไม่ค่อยจะเจอแล้วนะครับเนาะ ก็มีโอกาสไปได้มาก็เอามาแบ่งปันกันนะครับ รายการที่สิบสี่นะพี่นะ เอาไปเจ็ดร้อยนะฮะ เบาจัดเลยนะครับ ราคานี้ รายการต่อไปนะครับ รายการที่สิบห้าครับผมนะ ยังอยู่ที่พระใหญ่อีกหนึ่งองค์ครับ นี่ฮะโหองค์นี้นี่แดงมันเลยนะพี่นะ แดงจัดแดงสวยนะครับ อ่ะ โอเคได้แล้วนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพระนารายณ์ทรงปืนนะครับ เห็นไหมฮะ ดูผิวครับ โอ้สวยมากพี่นะฮะ แล้วก็องค์เป็นพระใหญ่นะพี่นะ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เต็มฝ่ามือนะฮะ นี่ครับ เคยได้มาแล้วนะพี่นะ แล้วก็ไปแล้วนะฮะ องค์นี้ได้มาใหม่นะครับ แต่องค์นี้จะเนี่ยหย่อนสวยนิดนึงตรงหน้านะครับ อาจจะ อาจจะสนิมขึ้นไม่เต็มหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ อ่ะถึงจะหย่อนสวยแต่ยังน่าเก็บอยู่นะพระแบบนี้ไม่ค่อยได้เจอแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ สวยเลยนะพี่นะ สนิมขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไข่เนี่ยไข่ผุดนะครับ มองเห็นชัดเจนนะครับ คราบแป้งคราบขาวนี่จริงๆปัดออกล้างทำความสะอาดได้นะพี่นะ แต่อันเนี้ยผมไปได้มาบนหิ้งนะฮะ มันก็เลยจะแบบเดิมๆหน่อยนะครับเนาะ คือปัดไปบ้างแล้วนะฮะ แต่ก็มันไม่ได้ออกทั้งหมดอะนะ อ่ะ ก็เอาตามนี้นะพี่นะ ตามสภาพนะครับ องค์นี้นะฮะ เป็นพระนารายณ์ทรงปืนนะครับ พิมพ์ใหญ่นะพี่นะ นี่ครับ นี่รอยหล่อนี่หลังเดิมๆเลยนะฮะ รอยย่นรอยอะไรนี่เห็นชัดเจนเลยนะครับ ดูไม่ทันนะพี่นะ ภาพเพิ่มเติมอยากได้ทักมาพี่นะฮะ ภาพเพิ่มเติมอยากได้อยากชมทักมานะครับเนาะ ผม อ่า เดี๋ยวผมส่งรูปให้ชมนะครับ อ่า รายการที่สิบห้านะพี่นะ เอาเบาๆนะครับ เอาไปเจ็ดร้อยนะฮะ เอาไปเจ็ดร้อยบาทนะครับ <coughs> รายการต่อไปนะครับ นี่ฮะ ไปซ้ำมานะพี่นะ อ่า ได้มาอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ นี่เลยนะครับ เป็นพระพุทธชิ อ่า เป็นพระพุทธโสธรนะครับ พระ พระโสธรนะพี่นะ ถ้าผมจำปีไม่ผิดองค์นี้ปีศูนย์แปดนะครับ ศูนย์แปดหรือเปล่า หรือว่าศูนย์อะไรนะ ผมก็นึกปีไม่ออกนะฮะ เพิ่งจะได้มานี่แหละนะครับเนาะ แล้วก็ อ่า ไปองค์นึงละนะครับ นี่วันนี้ไปซ้ำได้มาอีกองค์หนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ ดูเนื้อนะครับนะ อ่า องค์นี้ไม่บิ้วเยอะแล้วกันนะครับนะ ดูเห็นสภาพนี้น่าจะรู้ละนะครับ คมๆสวยๆขนาดนี้นะพี่นะ เก็บได้เก็บนะฮะ สายหลวงพ่อโสธรอย่าพลาดพี่ ชิ้นนี้ขออนุญาตนะพี่นะ เอาไปแปดร้อยฮะ เอาไปแปดร้อยนะพี่นะ เนี่ยมีแปดร้อยองค์เดียวด้วยวันนี้นะครับ <laughs> เออ แบบนี้นะฮะ ได้มาแบบนี้ไปแบบนี้แหละนะครับ รายการต่อไปนะครับ นี่เลยครับ เป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะพี่นะ องค์นี้แล็กบางๆเลยนะครับ แล็กบางๆเลยเดี๋ยวผมส่องกล้องให้ดูนะฮะพี่ดูเนื้อนะครับ อ่ะ นี่ผมซูมให้ดูในกล้องเลยนะ ผ่านกล้องอีกทีนึงด้วยนะครับ <coughs> ผงนะฮะ สวยมากครับ แล้วก็แล็กนี่คือแบบเขาร่อนธรรมชาตินะพี่นะ พวกนี้นะพระมีอายุนะครับนะ เรื่องปกตินะครับ ลอกล่อนนะฮะ แต่พี่ดูเนื้อนะครับ แล้วดูพิมพ์นะ นี่ฮะ ขนาดพระแบบร่อนๆแล้วนะพี่นะ ยังแบบเห็นชัดเลยนะครับ แล้วองค์เนี้ยผมได้มาค่อนข้างที่จะสูงหน่อยนะครับ ก็ลองดูนะพี่นะ ถ้าพี่ชอบก็จัดได้นะครับ ผมขออนุญาตเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน บาทแล้วกันนะฮะ นี่ครับ ผมส่องให้ดูแล็กด้วย อ่ะ นี่ครับ เก่าๆแบบนี้เลยนะฮะ อ่ะ ผมเปิดไว้พันหนึ่งนะครับ ลองดูถ้าชอบก็จัดไปนะฮะ บางทีก็เสียงมาหายหายนะต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะครับรายการต่อไปนะครับอ่ะใกล้จะหมดแล้วนะฮะ องค์นี้นะครับเป็นพระปิดตานะครับพระปิดตากรมหลวงชุมพรแขนหักศอกนะครับ ลงรักปิดทองนะพี่นะพระปิดตากรมหลวงชุมพรลงรักปิดทองนะครับนี่หลังตารางด้วยนะฮะ องค์นี้มาพร้อมเลี่ยมเงินนะครับ มาพร้อมเลี่ยมเงินนะพร้อมของพร้อมใช้นะฮะ แล้วเงินหนาด้วยนะครับเห็นไหมฮะ เราดูพระครับเก่าจัดเก่าสวยเลยพี่ นะครับดูให้ชอบนะพี่นะดูชอบจัดได้นะครับภาพเพิ่มเติมรีบทักมาเลยเดี๋ยวผมส่งให้ชมนะฮะชิ้นนี้เอาเบาๆเลยนะพี่นะเอาไป สองพัน พอพี่วันนี้เท่านั้นนะครับ นะเอาไป สองพัน นะฮะพระเล็กๆแบบนี้นะ อ่าปิดตานะครับกรมหลวงชุมพรนะฮะ <coughs> รายการต่อไปนะครับผมนะเป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับนี่ครับ ของหนักมาแล้วฮะ เหรียญนะครับนะเหรียญนะครับเหรียญหลวงปู่อ่าเหรียญหลวงปู่กันนะครับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อกันวัดพญาตนะพี่นะ นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตนะครับนะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะพี่นะ เหรียญตัวในเนี่ยเป็นเนื้อเงินนะครับ เห็นไหมครับ ผมพยายามส่องดูละหาละนะครับสรุปแล้วเป็นเนื้อเงินนะฮะ แล้วองค์นี้มาพร้อมกรอบเงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับได้ไปคือพร้อมคล้องเลยนะฮะเอาเบาจัดเลยพี่ สองพันห้าร้อย ครับ นี่ฮะ สองพันห้าร้อย นะพี่นะสวยแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับดูยันครับ ยันนี่เป็นเส้นเลยนะครับ ตามนี้เลยนะพี่นะไม่บิวมากนะครับ นี่ครับขอนะฮะ ไม่อยากบิวเยอะแล้วนะพี่นะเพราะว่าความสวยของพระนี่บอกบอกเลยนะครับอ่ะตามนี้นะครับ สองพันห้าร้อย นะฮะรายการสุดท้ายแล้วนะครับเนาะก็มีเท่านี้นะพี่นะของวันนี้นะครับพี่ๆที่ไหนที่ชมแล้วชอบนะครับหรือว่าสนใจชิ้นไหนองค์ไหนยังไงอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะพี่นะอยากสอบถามนะครับก็ทักมาพูดคุยกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้นะพี่นะศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันพี่แอดไว้ได้เลยนะฮะหรือพี่ๆท่านไหนที่สะดวกนะครับเป็น ไลน์ แอดก็จะเป็น แอท เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ไลน์ แอดจะมีไว้สำหรับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่มาลงนะครับแล้วก็พี่ๆท่านไหนที่สะดวกนะผมแนะนำให้แอดเป็น ไลน์ แอดนะครับเวลาที่ทักมาเนี่ยผมจะเห็นไวนะครับก็ตามนี้นะพี่นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ